ทุกคนดอกอะไรไม่รู้ค่ะ แปลกมาก เลือดสูบฉีดเยอะมาก สวัสดีค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราพาทุกคนมาเที่ยวกันที่น้ำตกตาดหมอกนะคะ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะก็ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าน้ำตกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องเดินเข้าไปในน้ำตกอีก 2 กิโลเมตรนะคะ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติตาดหมอก น้ำตกสองนางอะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่นะคะบริเวณรอบๆตรงนี้เนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นธารน้ำตกที่ไหลลงมานะคะ น้ำค่อนข้างใส ต้นไม้ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันนิดนึง โอ้โห 10 สถานีทุกคน เราอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะเดินเข้าไปก็ 10 สถานีเลยไปค่ะ นี่นะคะ มันเป็นตาเป็นหนามๆแปลกมาก นี่เป็นธารน้ำ สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติมากๆ แนะนำว่าที่นี่เลย ฟ้าก็ร้องค่ะทุกคน น้ำใสมาก ป่าต้นไม้ เราพาทุกคนมาออกกำลังกาย ไม่ธรรมดา อุ้ยดอกอันนี้แปลกมาก ดูดิ มันแปลกมากทุกคนไม่รู้ว่าดอกอะไร ดู กล้องไม่โฟกัสด้วย ของแปลกค่ะทุกคน
เอาฝนมา
ไปกันต่อ ทุกคนตอนนี้ฝนตก โอ้ย เราจะเข้าไปต่อไหมอะ เห็ดอะไรล่ะคะทุกคน อ่ะ หนึ่ง สอง หันอีกรูปนึง
อ๋อ อันนั้นน้ำตกตาดหมอก น้ำตก น้ำตก
ทุกคน เหนื่อยมาก นี่ เราเปียกทั้งๆ ที่ไม่ได้เล่นน้ำเลยทุกคน เลือดสูบฉีดเยอะมาก โอ้ เย็น สดชื่น สวยมาก ค่ะทุกคนคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกตาดหมอกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะทุกคน ว้าย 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 <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ก็จะอย่างที่เห็นเลยที่เราให้ดูกันเนาะ ว้าว <laughs> ค่ะทุกคนคะ แล้วสำหรับวันนี้เราก็พามาเที่ยวน้ำตกตาดหมอกกันแล้วนะคะ ก็จบคลิปนี้ด้วยบรรยากาศน้ำตกแล้วกันนะคะ แดดออกแล้ว เห็นลุงกินน้ำไหมนี่ เป็นวงเลย สวย ลุงกินน้ำขึ้น